คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะ หลายคู่ก็จะมีการแสดงออกด้วยวิธีต่างกันไปค่ะ บางคนอาจจะมอบดอกไม้ บางคนอาจจะมอบของขวัญค่ะ นอกจากเราแสดงออกถึงความรักระหว่างคนกับคนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีแล้วนะคะ สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ ร่วมบอกรักโคกระบือ ให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ที่กำลังจะถูกเชือด ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ค่ะวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา ณ โรงฆ่าสัตว์รุ่งโรจน์ฟาร์ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยในครั้งนี้จะทำการไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน 60 ตัวด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตของท่านและครอบครัว เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารขออภัยนะคะด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักงานแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชีหน้าจอค่ะ 103-8-47331-6 ประเภทบัญชีกระแสรายวันนะคะ ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย หรือท่านผู้ชมจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วแจ้งให้สมาคมไปรับมอบก็ได้ค่ะ เพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัว เลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพให้คนตาบอดได้มีรายได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อสมาคมทางแอปพลิเคชัน Line ID ค่ะ @Line นะคะ @tabc2016 หรือสแกน QR Code ก็ได้ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 089-994-6656 หรือติดต่อที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย 63/374 หมู่ 6 ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ รหัสไปรษณีย์ 11140 ค่ะ คุณผู้ชมที่ร่วมทำบุญกับทางสมาคมนะคะ จะได้รับใบเสร็จรับเงินภายใน 30 วัน หากยังไม่ได้รับโปรดแจ้งมายังสมาคมค่ะ เพื่อออกใบเสร็จรับเงินต่อไป มาช่วยกันให้ชีวิตใหม่กับโคกระบือ ในวันพระใหญ่ที่จะถึงนี้ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวค่ำช่วงที่ 2 ค่ะ มาดูการบอกรักของท่านนายกกันหน่อยนะคะ วันนี้วาเลนไทน์นายกรัฐมนตรีค่ะ ขอวันวาเลนไทน์ให้คนไทยในชาติรักกัน แถมยังพูดประเด็น